หลายคนเขาบอกเอ๊ะกลัวเป็นห่วงจังเลยว่าคดีมันจะได้รับความเป็นธรรมไหมแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสำนวนได้หรือเปล่าท่านน้อยใจไหมสำหรับการที่แบบ โดนยุติว่าไม่ต้องไปทำคดีต่อค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องการทำงานอ่าไม่ใช่การน้อยใจหรือไม่น้อยใจเพราะว่าการโอนสำนวนไปกองปราบเนี่ยจะส่งผลดีมากเพราะว่าสำนวนเนี่ยมันจะเวลาสั่งฟ้องจะไปที่ สำนักงานอัยการศาลอาญาทุจริตกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะมาวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นไม่ได้นะครับนะพอสำนวนไปอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับนะที่พูดไม่ได้หมายว่าจะ จะวิ่งเต้นได้ในพื้นที่ของนครปฐมนะครับแต่ว่ามันเป็นการป้องกันชั้นหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เสียใจน้อยใจเป็นการทำงานร่วมกันนะก็ต้องมองเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือต้องให้ศาลพิพากษาลงโทษกำนันนกให้ได้นะครับวันนี้พยานหลักฐานมัดแน่นสิ่งที่ผมต้องทำต่อคือการขยายผลถึงเรื่องการประมูลมีการฮั้วไหม ร่ำรวยผิดปกติไหมนะครับเส้นทางการเงินทุจริตหรือไม่นะครับนะพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ